ครับเราก็จะมาลองอีเซกิครับผม อันนี้สามสูบรุ่นยอดนิยมแรงม้าเยอะๆ รหัสรุ่น อี สามหนึ่งหนึ่งสอง สภาพคัดมาให้ครับผม เหลืองเหลืองทองทองครับ เครื่องเดิมๆไม่มีแกะไม่มีเปิดครับ อ่า เราจะคัดสภาพให้ลูกค้าไม่ต้องห่วง ดูน็อตเด็ด โอ้ สวยๆมากครับนี่ เวลาเราลองเครื่องเราก็ผ่านน้ำให้ทุกตัวนะครับ ไม่ต้องห่วง ทางร้านเราดูแลคุณลูกค้ายิ่งกว่าอย่างอื่นอีกเรากลัว ลูกค้าไม่ประทับใจเราต้องคัดแต่กิ๊บๆให้ เอ้าให้ฟังเสียงเลย โอ้โห เอาดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนค่อยเร่ง โอเค โอเคน้ำมันขึ้นไว เอาน้ำลงหน่อยเอาน้ำลงนิดนึง นี่น้ำลงมา นี่ให้ดูท่อระบายนี่นะครับลองดู เดี๋ยวเร่งให้ฟังก่อนเดี๋ยวเร่งให้ฟังก่อน เดี๋ยววิ่งแล้วเดี๋ยววิ่งแล้ว รถปิดน้ำเลยไหมน้ำมันเต็มแล้วปิดเลยปิดแล้วปิดแล้ว ปิดท่อให้พี่เขาดูไม่ได้ นี่ โอ้ข้างในสวยๆครับขาวๆ โอ้โห มันที่เลี้ยงกระเดื่องครับ เออเดี๋ยวเร่งให้ฟังอีกนิดนึง ก็ ไม่มีลมดันไม่ไอไม่หลวมมาตรงนี้กดดับได้ ต่อสวิตช์ดับได้ครับกดดับนี้ได้แล้วก็ต่อสวิตช์ไฟดับได้ครับ